เพื่อนๆรู้ไหมว่าจริงๆแล้วพวกเราน่ะเป็นฟองน้ำที่เดินได้นะ ฟังไม่ผิดหรอก เพราะว่าร่างกายของเราทุกคนเนี่ยส่วนใหญ่แล้วทำมาจากน้ำ แล้วน้ำเนี่ยมันซ่อนอยู่ตรงไหนบ้าง ตามจีจี้ไปรู้กัน ร่างกายของผู้ใหญ่ทั่วไปมีน้ำอยู่ประมาณ 60-65% เลยนะ ส่วนเด็กๆและทารกเนี่ยยิ่งหนักไปใหญ่เลย มีน้ำมากถึง 75% เลยเชียวล่ะ สมมุติว่าเด็กคนหนึ่งนะ หนักประมาณ 35 กิโลกรัม ก็เหมือนมีน้ำอยู่ในตัวเกือบ 25 ลิตรเชียวล่ะ นั่นแสดงว่าร่างกายของเรามีน้ำมากกว่าข้าวสารในถุงขนาด 5 กิโลถึง 5 ถุงรวมกันเลยทีเดียว อวัยวะแต่ละส่วนของร่างกายเรามีน้ำไม่เท่ากันนะ มาดูกันดีกว่า อันดับแรกเลยเนี่ยคือปอด มีน้ำมากถึง 90% รองลงมาก็คือกล้ามเนื้อ มีน้ำอยู่ประมาณ 75% แล้วสมองของเราก็มีน้ำอยู่ประมาณ 70% แล้วเลือดล่ะ เลือดมีน้ำเยอะมากเช่นกัน แต่ก็ทำหน้าที่ช่วยขนส่งสารอาหาร ส่วนกระดูกแข็งก็จริงนะ แต่ก็มีน้ำอยู่ประมาณ 25% แล้วฟันของคนเราล่ะ มีน้ำแค่ 1% เท่านั้นเอง ถ้าเราดื่มน้ำน้อย แล้วสมองจะเป็นยังไง สมองก็จะขาดน้ำ ทำงานช้าลง คิดไม่ออก มึนๆเบลอๆ แบบตอนสอบแล้วนอนไม่พอไงล่ะ แล้วทำไมน้ำถึงสำคัญมากๆ เพราะน้ำไม่ใช่แค่ทำให้เราชุ่มชื่นนะ แต่ยังช่วยให้ร่างกายทำงานได้ด้วย เพราะอะไรนะหรอ เพราะเซลล์ทุกเซลล์ต้องใช้น้ำในการรับสารอาหาร หลังจากนั้นของเสียจากเซลล์ทั้งหลายก็ต้องใช้น้ำพาออกไปจากร่างกายเช่นกัน ถัดออกไปก็คือระบบไหลเวียนเลือดก็ใช้น้ำเป็นพาหนะหลัก แล้วถ้าหากไม่มีน้ำเซลล์ก็แห้งตาย มันก็หมายความว่าเราจะไม่สบายหรือป่วยง่ายมาก ถ้าหากว่าเลือดข้นเพราะขาดน้ำ ออกกำลังกายก็เหนื่อยง่าย ปวดหัวหรือเวียนหัวได้เลยนะ แล้วเวลาร้อนๆเนี่ยเราเหงื่อออกกันใช่ไหม ก็เพราะว่าเหงื่อก็คือน้ำที่ออกมาเพื่อลดอุณหภูมิในตัวของเรานั่นเอง ร่างกายน่ะจะปล่อยเหงื่อออกตามรูขุมขนนะ เหงื่อมีน้ำมากถึง 99% ใช่ล่ะ และเมื่อน้ำระเหย มันก็จะพาความร้อนออกจากตัวของเราไปด้วย แบบเดียวกับที่พัดลมไอน้ำที่ห้างเลยแหละ จริงๆแล้วเหงื่อของพวกเราเนี่ยไม่มีกลิ่นนะ แต่ถ้าหากว่ามันเจอแบคทีเรียมาจับตัวเมื่อไหร่แล้วก็มันจะย่อยแล้วก็ปล่อยกลิ่นออกมานั่นเอง ทีนี้เรามาไล่ดูกันอีกนิดว่าร่างกายของพวกเราเนี่ยใช้น้ำทำอะไรกันอีกบ้าง อันดับแรกไปดูที่ตากันก่อน ตาใช้น้ำสร้างน้ำตาเพื่อชะล้างสิ่งแปลกปลอมไงล่ะ ถัดขึ้นไปอีกนิดนึงคือสมอง ถ้าขาดน้ำสมองจะรวน คิดช้าลง ต่อมากันที่เลือด น้ำในเลือดขนสารอาหารและของเสียนะ ลงเข้าไปที่ไต ไตช่วยกรองของเสียละลายน้ำแล้วขับออกมาเป็นปัสสาวะหรือฉี่ของพวกเรานั่นเอง ไปดูกันที่ระบบย่อย น้ำช่วยย่อยอาหารให้ละเอียด และต่อไปที่กระดูก แม้กระดูกจะดูแห้ง แต่มันก็มีน้ำซ่อนอยู่เพียบนะ มาถึงคำถามยอดฮิตอีกอันนึงนะ ก็คือเราต้องดื่มน้ำเท่าไหร่ถึงจะพอ จริงๆแล้วปริมาณน้ำที่ควรดื่มขึ้นอยู่กับอายุ น้ำหนัก และกิจกรรมที่ทำนะ โดยทั่วไปเด็กประมาณอายุ 7-12 ปี ดื่มประมาณ 1.5 ลิตรต่อวัน แต่ถ้าหากเป็นวัยรุ่นและผู้ใหญ่ไปแล้วเนี่ย ประมาณ 2 ลิตร หรือ 8 แก้วไง เทคนิคก็คือ ดื่มน้ำทีละน้อยๆ แต่บ่อยๆ ระหว่างวัน ไม่ต้องรอให้กระหาย จะดีที่สุด น้ำในร่างกายเราไม่ได้มาจากน้ำเปล่าอย่างเดียวนะ แตงโม สับปะรด ซุป แตงกวา เหล่านี้ก็มีน้ำสูง แม้แต่ข้าวสวยก็ยังมีน้ำแฝงอยู่ เพราะฉะนั้นเราได้น้ำจากอาหารที่เรากินเข้าไปด้วย ร่างกายของเราคือเครื่องจักรที่ใช้น้ำในการทำงานทุกส่วนเลยนะ ถ้าเพื่อนๆอยากให้สมองแล่น ผิวสวย ไม่แห้ง ไม่เวียนหัว ต้องดื่มน้ำให้พอทุกวันนะ ว่าแล้วใครกำลังดูคลิปจี้อยู่อย่าลืมดื่มน้ำด้วยนะ จี้รู้ จี้เล่า